อ่ะ อีกเครื่องหนึ่งอ่ะเดี๋ยวฉันจ่ายให้หลังจบงาน
ได้สิครับคุณปีใหม่
No ต้องเรียกฉันว่าเบบตั้งแต่ตอนนี้เลย
ได้สิครับคุณเบฟ
ดีมากไว้เดี๋ยวคืนนี้โทรไปหานะคะเบบ
ได้ครับเบฟ งั้นเข้าไปก่อนนะ
นี่แกจ่ายเงินผู้ชายคนนั้นทำไม นี่แกใช้เงินซื้อผู้ชายเหรอ อย่าบอกนะว่านั่นเด็กเอ็นอะ
เปล่าฉันจ้างเอาไว้มาเป็นแฟนชั่วคราวอะไว้ควงตอนไปงานแต่ง
งานแต่งใครอะ
แกไม่เห็นเหรอว่าปอนมันโพสต์ว่าจะแต่งงานอะ อืม
กราบเรียนเชิญทุกคนร่วมพิธีมงคลสมรสของผมและแฟน ถ้าผมไม่ได้ส่งการ์ดเชิญให้ใคร ก็ขอให้มาร่วมงานได้ อยากให้มาทุกคน
มันโคตรหยามฉันเลยอะแป้งมันจะแต่งงานแล้วเนี่ย
แล้วมันยังไงอะเขาแต่งงานก็ควรยินดีกับเขาสิ
จะให้ฉันยินดีกับแฟนเก่าที่เลิกกับฉันแล้วหนีไปแต่งงานกับคนอื่นเหรอ ตั้งแต่มันเลิกกับฉันมันก็ไม่มีแฟนใหม่แถมคบกันจนจะแต่งงานอีกมันลืมไปเลยว่าคบกับฉันมาตั้งกี่ปีแต่กับนางนี่คบมาแค่สองปีมันก็จะแต่งงานกันแล้วอะ แล้วตั้งแต่มันทิ้งฉันไปฉันก็โสดมาตั้งสามปีเลยนะมันบอกเลิกฉันแค่วันเดียวก็ไม่มีผู้ชายคนไหนเอาฉันเลยมันน่าแค้นไหมล่ะแป้ง
แกเองก็เลิกกับปอนไว้ตั้งนานแล้ว อย่าเจ้าคิดเจ้าแค้นเลย
ไม่ฉันจะปล่อยให้มันมีความสุขไม่ได้และจะเอาแฟนใหม่ไปเยาะเย้ยมันด้วยและจะให้มันได้เห็นว่าฉันก็มีแฟนที่ดีได้และดีกว่ามันด้วย เธอต้องเอาอกเอาใจฉันต่อหน้าเจ้าบ่าวและแขกคนอื่นๆและเธอก็ต้องปรนนิบัติฉันทุกอย่างราวกับว่าฉันเป็นเจ้าหญิงในงานนั้น ทำให้มันรู้ทำให้มันเสียดายทำให้มันเห็นว่ามีคนเห็นค่าฉันมากแค่ไหนให้มันอยากได้ฉันคืนให้มันเลิกแต่งงานกับวันนั้นได้เลยยิ่งดี <laughs> ให้งานแต่งมันล่มไปเลยแล้วฉันก็จะหักหน้ามันกลางงานนี่แหละ <laughs>
เอ่อ วันนั้นน่ะให้ผมขอคนแต่งงานดีไหมครับ
ไม่ต้องเวอร์กว่าฉันอีกนะนายอ่ะ
<laughs> นี่คุณแค้นแฟนเก่าของคุณมากเลยเหรอถึงยอมจ่ายเงินมาจ้างผมขนาดนี้
แค้นสิ นายไม่เข้าใจหรอกว่าฉันเจออะไรมาบ้างฉันถึงไม่อยากให้มันมีความสุขในขณะที่ฉันต้องเจ็บปวด โอ๊ย เจ็บที่ใจ
มาทางนี้เท่าไหร่นะครับ สองพันเท่าไหร่ครับผ เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนนะ
สวัสดีปีใหม่
งานวันเนี้ย ดูเล็กๆจังเลยนะครับ
ใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวงานของเราอ่ะจัดให้ใหญ่กว่านี้เนาะ
อุ้ย จับผมไปซี่หน่อยสิเบฟ
ขอบคุณค่ะเบฟ
ขอบคุณนะที่มา เดี๋ยวหาโต๊ะนั่งก่อนนะ
ไหนล่ะเจ้าสาวของเธอ ฉันอยากจะรู้นะว่าจะสวยสู้ฉันได้หรือเปล่า ดูในรูปก็กินหงันน่ะ
ตั้งแต่ผมเข้างานมาเนี่ยไม่เห็นมีใครสวยเท่า เบฟของผมแล้ว
ป้า เบฟคะอยากทานไวน์จังเลยค่ะไปเอาให้หน่อยสิ
ได้สิครับรอสักครู่นะ แล้วเบฟไม่ไปกับเขาเหรอ
ไม่ละค่ะจะอยู่คุยกับเจ้าบ่าวสักหน่อย
เอาก็เขาห่วงนี่ครับ ก็เบสสวยที่สุดในงานขนาดเนี้ยผมก็ห่วงสิแล้วกับเจ้าบ่าว ผมก็ห่วงนะ
เบฟอย่างงี่เง่ากับเขาสิเบฟดีกับเขาขนาดเนี้ยเขาจะไปหวั่นไหวกับคนอื่นได้ไง <laughs> เดี๋ยวจบงานแต่งเล็กๆนี้แล้วอ่ะเบฟพาเขาไปนั่งรถเปิดประทุนชมวิวเมืองกันหน่อยนะคะแล้วก็ไปดินเนอร์ริมแม่น้ำต่อเพราะว่าที่เนี่ยเราคงกินกันไม่อิ่มหรอก <laughs> ดูแล้วอ่ะก็ไม่น่าจะอร่อยด้วย
ถ้าไม่อยากทานอาหารเนี่ย ก็เชิญดื่มไวน์ทางนู้นเลยครับ
เบฟไปเอาไว้เขาได้ละอย่าให้เขารอนานนะ
ได้สิครับเดี๋ยวผมรีบมานะ
แล้วนี่เจ้าสาวเธอไปไหนละปอนหรือว่าเห็นฉันแล้วเปลี่ยนใจไม่อยากแต่งงานแล้วล่ะ <laughs> มองแบบเนี้ยเสียดายฉันละสิแต่ฉันอะไม่เสียดายเธอหรอกนะเพราะตั้งแต่เลิกกับเธอไปอะฉันมีชีวิตที่ดีกว่ามีแต่ความสุขสบายได้เจอผู้ชายดีๆแบบกิจไง
เหรอ ก็หวังว่าปอนจะได้ไปงานแต่งปีใหม่เร็วๆนี้นะ
แน่นอนจ้ะว่าจะส่งการมาเชิญนะงานของฉันน่ะน่าจะจัดริมแม่น้ำแหละคงไม่มาจัดที่แออัดแบบนี้หรอก
แต่ยังไงก็ขอบใจนะที่มา
ท่าทางแบบนี้คงเจ็บใจละสิ <laughs> สาแก่ใจฉันนัก แล้วไหนเจ้าสาวล่ะไม่พามารู้จักหน่อยหรอ
เขาไปต้อนรับแขกอยู่อะ ปีใหม่ก็ตามสบายนะขอบใจที่มา
เบสพ่อหาไว้ไม่เจอเลย อ่ะ
ไอ้กิ๊ด
นก
ไหนแกบอกว่าวันนี้มีส่งอาหารไงแล้วแกมากับใคร นางนี่มันเป็นใครกิ๊กแกใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะนุกคือคนเนี้ยเขาจ้างผมมาให้มาเยาะเย้ยแฟนเก่า ของเขาอ่ะ คือผู้หญิงคนเนี้ยเขาจ้างผมให้มาเอาใจที่งานแต่งให้เจ้าบ่าวคนเนี้ยมาเสียดายกิจไม่ได้อะไรเลยนะกิจมีหลักฐานทุกอย่าง
นุกผู้ชายคนนี้แฟนแกเหรอ
ใช่ ตอนแรกอ่ะฉันชวนเขามาด้วยนะแต่เขาบอกว่าไม่ว่างฉันก็ไม่คิดว่าจะมารับงาน
ปีใหม่ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้บ้านี่
นุกต้องเชื่อกิจนะ จริงๆนะครับเขาบอกว่าคุณทำให้เขาเสียใจอ่ะเลยจ้างผมมางานนี้
เป็นไงอ่ะเสียดายไหม
คิดว่าผมจะเสียดายเหรอแล้วใครกันแน่ที่ถูกกระทำ
ไม่ต้องมาพูดเลยนะไม่อยากฟัง
ปีใหม่ไม่งี่เง่าได้ไหมคุยกันก่อน
ทำให้ไม่ได้ก็ไม่ต้องคุย
ปอนบอกแล้วไงว่าขอเดือนหน้าเดือนนี้ปอนงานยุ่งมาก
แต่ปีใหม่อยากไปเดือนนี้วันวาเลนไทน์ปอนก็ไม่ให้อะไรปีใหม่สักอย่างนี่วันครบรอบทั้งทีขอแค่นี้ไม่ได้หรอ
ปอนขอเดือนหน้านะปีใหม่อยากไปไหนเนี่ยเดี๋ยวปอนพาไปเลย
ไม่เชื่อแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะรอถึงเดือนหน้าไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวไว้ใจเย็นเราค่อยคุยกันนะ
นี่ปีใหม่ไปงี่เง่าอะไรใส่ปอนอีกอะ
ฉันเบื่อว่ะไม่อยากมีแฟนแบบนี้เลย
แกเอาแต่ใจแบบนี้ไงระวังเหอะปอนมันจะทนไม่ไหวอะ
เออทนไม่ไหวก็ให้มันไปเลย
ไหนบอกว่าวางแผนแต่งงานกันไว้แล้วนี่
ไม่แต่งแล้วขนาดยังไม่แต่งงานยังดูแลฉันไม่ดีเลย ฉันไม่อยากมานั่งคิดผิดทีหลังที่เลือกผู้ชายคนนี้มาเป็นผัว
ปีใหม่ทักไปด่าลูกค้าปอนแบบนั้นได้ไง
ทำไมใครใช้ให้ทักมาดึกๆแบบนั้นล่ะ
นี่พวกแกมีอะไรกันหรือเปล่าทะเลาะอะไรกัน
ก็ปอนนะดิแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็มาด่าฉัน
เฮ้ยปีใหม่ทำไมโยนกันแบบเนี้ยบ้าปะ
เอ่อใจเย็นก่อนนะ
ไม่ละแป้งปีใหม่เป็นคนผิดนะทำไมพูดให้ตัวเองดูดีแบบนั้นน่ะ
บอลเดี๋ยวเราคุยกับปีใหม่ให้นะ
ขอบใจนะแป้งแล้วก็ไม่อยากคุยแล้วเหมือนกัน
ปีใหม่ฉันคงไม่ต้องถามนะว่าใครเป็นคนผิด
แกเป็นเพื่อนฉันนะแป้งทำไมไปเข้าข้างปอนแบบนั้นน่ะ
ก็ฉันรู้ไงว่าแกชอบหาเรื่องเอาทะเลาะเรื่องอะไรกันบอกความจริงมาเลยนะ
ปอนโกรธที่ฉันแชทไปด่าผู้หญิงของมัน
ผู้หญิงที่ว่าคือใครล่ะ
เฮ้ยแป้งนี่แกจะให้ฉันผิดอย่างเดียวเลยใช่ปะ
ก็ฉันได้ยินที่ปอนพูดว่าแกไปด่าลูกค้าเขา
จะไปรู้เหรอก็มันทักมาดึกๆดื่นๆฉันก็ด่าหมดแหละ
ไม่มีเหตุผลเลยนะจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
ฉันเบื่อว่ะหาคนคุยดีกว่า
ฉันเพิ่งพูดไปเองนะว่ากำลังจะแต่งงานทำตัวให้มันดีๆหน่อย
ก็ฉันไม่อยากแต่งแล้ว
ระวังนะถ้าปอนทิ้งขึ้นมาจริงๆอ่ะจะรู้สึก
โอ๊ยจะแต่งงานอยู่แล้วมันไม่ทิ้งฉันหรอก
มั่นใจจังนะความอดทนของคนเราอ่ะมันมีขีดจำกัดนะ
ปอนอย่าไปเลยนะปีใหม่ขอโทษ ไหนบอกว่าเราจะแต่งงานกันแล้วไงอย่าทิ้งปีใหม่ไปเลยนะ
ทำกันขนาดเนี้ยยังจะแต่งงานอีกเหรอ
เขาขอโทษนะปอนมันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะเขาแค่ประชดปอนเอง
ประชดอีท่าไหนถึงกลับไปหาแฟนเก่าถึงบ้านอ่ะ ที่ผ่านมาปอนพยายามอดทนที่ปีใหม่งี่เง่าเอาแต่ใจและก็พูดทำร้ายจิตใจปอนมาตลอด
ปีใหม่รู้นะว่าปอนรักปีใหม่ เรากลับมาคืนดีกันได้ไหมปีใหม่จะปรับปรุงทุกเรื่องเลย
ไม่ทันละมันไม่มีโอกาสแล้วปีใหม่
นี่จะไม่ฟังกันเลยใช่ไหมคบกันมาตั้งกี่ปีอะ
ต้องใช้คำว่าปอนเนี่ยต้องทนมาแล้วกี่ปีมากกว่า ที่ผ่านมาปอนคิดว่าปอนทนเพราะรักนะแต่มันไม่ใช่มันเป็นเพราะว่าปอนทนเพราะโง่มากกว่าพอเถอะปีใหม่
เออทนไม่ได้ก็ไปเลยฉันก็เบื่อกันแล้วเหมือนกัน
ได้
หืมไปเลยนะ แล้วก็หาคนที่มันดีกว่าฉันด้วยล่ะ แป้งฉันอายอ่ะโป๊แตกกลางงานเลย
ฉันบอกแล้วก็ไม่เชื่อ หาเรื่องขุดหลุมฝังตัวเองแท้
แกอะ
ๆเรื่องแกแดงแล้วเนี่ย โป๊ะแตก สาวจ้างหนุ่มควงเย้ยเจ้าบ่าวแฟนเก่า ความรักแตกการงานแต่ง เหตุฝ่ายหนุ่มเจอแฟนเก่าตัวจริงในงาน
แกเลิกหยุดอ่านตอกย้ำสักทีได้ไหม
สมน้ำหน้า ตอนนั้นทำไม่ดีกับเขา ยังจะไปเย้ยเขาอีก เป็นไงล่ะ
ฉันอายอ่ะ